สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตรงนี้ครับกับหลอดไฟเส้นทองแดงนะครับก็ตัวนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับมันได้แถมมานะจ๊ะเพราะว่าพอดีเราซื้อของครบนะครับเขาก็แถมให้เขาบอกนะครับมีอะไรเรื่องอะไรตลกมากเลย ตรงเนี้ยเขาเขียนนะครับว่าตอนที่แถมอ่ะมันราคานะครับสามสิบเอ็ดบาทพี่อันกลับมาดูราคานะครับก่อนมารีวิวมันขายยี่สิบแปดบาทนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันจะขายสามสิบเอ็ดบาทหรือยี่สิบแปดบาทมันก็ไม่มีผลกระทบต่อเรานะครับเพราะว่าเรานะครับไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อมานะจ๊ะอันนี้คราวนี้ก็แกะดูนะครับปุ๊บอ่าแล้วตรงนี้เนี่ยเขาใช้เป็นหลอดไฟนะครับถ่านวงกลมนะครับที่เนี่ยวงกลมนี่ครับสองก้อนนะครับเวลาเปิดก็ติดนี่จ้าเปิดติดเสียดายนะครับไม่ไม่กระพริบแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาอะไรมากกับของฟรีนะครับพอดีนะครับขวดแก้วพี่เนี่ยมันมีรอยตรงนี้มันมีรอยแตกก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาใส่เพื่อสร้างความสวยงามนะครับนี่ก็โอเคนะถือว่าใช้ได้นะครับมีสวยมากเลยแล้วก็สว่างค่อนข้างในระดับดีนะครับโอเคนี่นี่นี่สว่างระดับนี้เห็นไหมนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองใส่ดูนะครับว่าพอถ้าเกิดเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงไอ้นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นเส้นเล็กดีนะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาคลายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะตรงนี้ค่อนข้างเยียบพันไว้ค่อนข้างเยียดีนะคลายออกมาคลายออกมาโอเคครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับพอใส่ขวดเสร็จแล้วมันออกมาเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับทุกคนนี่ครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะมาเป็นอย่างนี้จ้าเฮ้ยดูดีนะครับดูดีใช้ได้นะครับนี่อย่างนี้จ้านี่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 ครับปุ๊บปุ๊บโอ้โหสวยงามมากสวยงามมากแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือพยายามซ่อนตรงนี้ให้ดีๆนะครับอย่าปล่อยนี้ให้ร่วงนะครับก็พยายามหาเก็บไว้นี้เนี่ยปุ๊บอ่าเพราะว่าบางทีนะครับไอ้นี่มันจะบังนะครับนี่เราก็พยายามเก็บอย่างนี้เห็นไหมครับพอมูได้หนึ่งปิ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะไม่กันเรานะครับนี่จ้านี่นี่ครับสวยงามครับใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีนี่เดี๋ยวพี่จะลองดูข้างหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นการสร้างมิติแล้วก็รายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอเปิดไฟนิดนึงอ่านะครับเพราะปกติพี่ก็จะอยู่ประมาณระดับเนี้ยอ่ะแป๊บหนึ่งครับอ่าประมาณอย่างนี้ก็อยู่ข้างหลังก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เพราะว่าเมื่อกี้ก็ต้องลดไฟข้างหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรมันจะไม่เห็นนะครับเพราะถ้าเกิดเราเปิดเปิดไฟแรงไปโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะอยู่ข้างหลังนั้นใช้ได้ก็สามารถวางระยะใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าพี่เอาไว้ไปประดับข้างหลังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมาปรับข้างหน้าก็ไม่ผิดนะอันนี้ขึ้นอยู่กับการวางตำแหน่งนะครับนี่แต่โอเคนะโอเคดูจากเนี่ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เป็นของวาง background ข้างหลังที่ดีมากอย่างหนึ่งนะครับเรืองแสงนะครับแล้วก็เพี้ยนดูแล้วเนี่ยเฮ้ยค่อนข้างที่จะดีนะครับใช้รายละเอียดค่อนข้างจะดีไฟสว่างดีมากโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ